สังเกตไหมพระอริยะ พระอรหันต์หรือพระเกจิดังๆ ที่ท่านมีบุญบารมีมาก แต่ท่านไม่ได้ตระเวนไปรอใส่บาตรพระองค์ไหนๆ หรือตระเวนไปปิดทองไปฝังลูกนิมิต หรือไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆ แต่ทำไมท่านจึงมีบุญมากจัง เคยสังเกตไหม ตรงนี้ทำให้เราเห็นความจริงว่า บุญบาปเป็นเพียงพลังงานที่ผูกติดกับร่างกายและจิตของเราไว้ เป็นการปรุงแต่งของพลังงานให้จิตมืดบอดหรือสว่างไสวก็ได้ ภายใต้ความคิดที่มีสมองเป็นฟันเฟืองทำงานด้วยกลไกของธรรมชาติ โดยแบ่งออกเป็นสองสภาวะจิต คือ หนึ่ง สภาวะจิตที่สร้างสารบุญออกมาและ สอง สภาวะจิตที่สร้างสารบาปออกมาสภาวะจิตที่สร้างสารบุญก็คือ คนที่มีสัมมาสมาธิ มีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง หรือมีจิตเมตตา จะพบว่าต่อมใต้สมองของบุคคลเหล่านี้จะผลิตสารบุญที่เรียกว่าเอนโดรฟิน ผลิตออกมามากทำให้ร่างกายเบาสบาย หรือที่เรียกว่าเกิดปิติ สารเอนโดรฟินตัวนี้จะถูกผลิตออกมามากในตอนที่คนนั้นทำสมาธิ สารนี้ก็สามารถผลิตออกมาได้ในขณะที่เขาใช้ชีวิตประจำวัน เพราะสภาวะจิตใจของเขามีความเมตตา มีสัมมาทิฏฐิอยู่เป็นปกติ สารนี้ที่ผลิตออกมาทำให้คนคนนั้นกินได้นอนหลับ ผิวพรรณผ่องใส หน้าตาสดชื่น คอเลสเตอรอลสลายตัว เม็ดเลือดขาวแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันโรคในโรคต่างๆ หรือถ้าบุคคลคนนั้นเกิดโชคดีได้เป็นมะเร็ง สารก่อมะเร็งในร่างกายของเขาก็จะสลายตัวได้เองอัตโนมัติ หรือการขยายของเซลล์มะเร็งจะน้อยกว่าคนที่มีสารบาปออกมา เจ็บป่วยก็น้อย และหากเป็นแผล แผลก็จะหายเร็วกว่าผู้ที่หลั่งสารบาปออกมา สอง สภาวะจิตของคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีจิตใจอาฆาตเครียดแค้น โกรธ ริษยา อิจฉาผู้อื่น หรือวิตกกังวล ต่อมหมวกไตของบุคคลเหล่านี้จะหลั่งสารบาปออกมา สารเหล่านี้จะซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้วไปออกฤทธิ์ตามร่างกายในส่วนต่างๆ สารบาปที่ต่อมหมวกไตผลิตออกมาจะมีสามสารคือ หนึ่ง สารอะดรีนาลีน จะทำให้หัวใจเต้นแรง เส้นเลือดแดงหดเกร็งสาเหตุให้เกิดความดันสูง คอเลสเตอรอลในร่างกายถูกผลิตออกมาเองทั้งๆที่ไม่ได้ทานไขมันเข้าไป สอง สารสเตียรอยด์ที่หลั่งน้ำย่อยออกมามากเกินไปหรือน้อยเกินไป ซึ่งส่งผลกระทบมาที่ระบบย่อยอาหารของเรา ท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ไม่อยากอาหาร หรือเป็นแผลในกระเพาะอาหารก็ได้ สาม สารแลคติกแอซิด หรือเกลือแลคติก สารนี้จะทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำลายความแข็งแรงของเม็ดเลือดขาว ทำให้เกล็ดเลือดในกระแสเลือดจับตัวเป็นลิ่มๆ อุดตันตามหลอดเลือดได้ หรือทำให้สมองเป็นอัมพาตได้ พลังงานบุญหรือบาป ที่สมองหลั่งสารออกมานี้ไม่สามารถจะเลือนหายไปไหนได้ จนกว่าสภาวะจิตใจของบุคคลคนนั้นเขาจะปรับเปลี่ยน จากการหลั่งสารบาปกลายมาเป็นจิตใจที่มีเมตตาทำให้สมองหลั่งสารบุญออกมา หรือจนกว่าคนนั้นเขาจะเปลี่ยนสภาวะจิตใจจากจิตใจที่เป็นบุญกุศล สมองหลั่งสารบุญออกมา หากเขาปรับเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลง เขาก็จะกลายเป็นผู้ที่มีสภาวะจิตใจที่สั่งให้สมองหลั่งสารบาปออกมา การที่สมองหลั่งสารทั้งบุญและบาปออกมา ย่อมส่งผลกระทบมาที่การกระทำของกายเนื้อบุคคลคนนั้น หากหลั่งสารบาปออกมามาก การกระทำเขาก็จะเน้นแนวทางไปในทางที่ทำบาปกรรม ซึ่งส่งผลเป็นกรรมในอนาคตของเขา หรือหลั่งสารบุญออกมา กายเนื้อของเขาก็จะไปกระทำตามสมองที่สั่งการทำแต่เรื่องดีๆ ก็จะกลายเป็นบุญของเขาที่สะสมให้ผลทั้งปัจจุบันในชาตินี้ แล้วก็ส่งผลถึงอนาคตข้างหน้า ตามหลักของการหลั่งสารบุญและสารบาปที่อธิบายมาข้างต้น ซึ่งทำให้เรามองเห็นได้ว่า โรคบางโรคที่คุณเป็นแล้วไม่หายสักทีอาจจะไม่ได้มาจากเวรกรรมที่คุณทำหรือมาจากเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดให้มันนอกเหนือจากธรรมชาติของร่างกายเรา จริง ๆ อาจจะเป็นเพราะสมองหรือความคิดของคุณทำให้เกิดโรคขึ้นมาเองก็ได้ จริง ๆ แล้วกรรมเป็นเรื่องที่ซับซ้อนยากจะอธิบายได้หมด สรุปบุญบาปอยู่ที่ใจทำดีไม่ได้อะไร ทำบุญได้แค่ความสบายใจ แต่จิตใจที่มีเมตตาต่างหาก คือตัวก่อเกิดบุญกุศลอย่างแท้จริง